สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับเกม HuniePop 2 Double Date part ที่ 20 นะครับผม ก็วันนี้มาลุยกันต่อนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องมาซื้ออุปกรณ์นะผมไปเพื่อเตรียมตัวนะครับ อันนี้ก็ให้อาเบียไปนะ อันนี้ Security นะเรารู้นะให้ใครนะครับผม ทอฟรีนะ โอเค 15เวอร์ชัน20 passion นะครับSlow Learner นะนี่รู้ให้ใคร Exotic Dancer นะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับก็วันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้การตีคู่หนึ่งนะก็คือคู่ของ ถ้าได้นะแล้วลิเลียงอาบิก็ได้อีกปีหนึ่งนะครับผม
Toodles!
ไป วันนี้ผมหวังว่าจะได้อย่างต่ำสัก2ปีกนะครับโอเคFortuner Exotic Dancer Fashion Designer ต้องให้โลล่าใช่ไหมเอ๊ะประมาณนี้อ่ะผมไม่อยากเอา debuff เพิ่มนะตอนนี้นะ น่าจะประมาณ นี้
I mean, if you guys are going, I'm not gonna stay here by myself.
ไป เพิ่มปีกหนังฟ้าปีที่16ครับวันนี้ จะทำได้หรือไม่ต้องมาดูกันนะ
Wow, I never thought I'd have the chance to be on an actual cruise ship.
โอเค อันนี้ดีบ้าเหมือนเดิม Darknet นะ มันก็ดีแล้วนะครับ มันจะมีประโยชน์กับเรามากทีเดียวนะ ประโยชน์อย่างนี้ไง นี่
I guess that's cool.
แป๊บเดียว passion ก็พุ่งแล้วนะ ผมชอบมากเลย ผมชอบ passion นี้จริงๆโอเค ทีนี้ก็ อันนี้ปะ
Yes!
อย่างน้อยก็ให้มันเป็นอันนี้ก่อนนะ คงไม่มีทางเลือกมากเลย อันไหนดี อันไหนดีนะ ต้องทำเนาะ
<laughs> Yeah, okay.
ทีนี้ไอ้เขียวไม่ได้ เขียวต้องให้ อาเบียแต่ว่า เป็นผมมันจะเพิ่ม stamina ให้ก่อนเนี่ย ไม่งั้น stamina เราหมดแน่ๆบอกเลย เราเล่นอะไรหนักๆไม่ได้ตอนนี้ โห stamina คือไม่ใกล้เคียงเลยBroken Heart Token ช่วยไหมเนี่ย1 2 3คิดมันช่วยไหม
If you'd like me to leave, I will.
น่าไงไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยเลย oh no oh no oh fuck god อาจจะ fuck up แล้ว เพราะผมทำพลาดละ เป็นการทำพลาดในรอบหลาย part นะ แย่จริง นะครับอ่ะไม่เป็นไร นะก็ถือว่าเราต้องโอ้ได้ดีวะ อันนี้ไม่จบก็ได้ อันนี้ไม่จบก็ได้เดี๋ยว ขอแก้ตัวนิดนึง เหมือนเมื่อกี้ผมใส่อะไรผิดหรือเปล่า น่าจะ ผมน่าจะยัดอะไรผิดแน่ๆเมื่อกี้
I guess that's cool.
โอเค and this no ah fuck ไม่ดีเลย ไม่มีอันไหนที่ช่วยเลย แย่มากมันแย่มากเลย Shit ผมไม่อยากจับอันนี้ไง คือปัญหาผมไม่อยากจับอันนี้ผมจะเก็บไว้ให้อาเบียแต่ว่า อาเบียต้องการอีกอันเดียวอ่ะ ต้องการคู่อีกคู่หนึ่งอ่ะถึงจะให้ นั่นก็กลับมาได้แต่ว่าไอ้คู่มันจับได้มีแต่ passion อ่ะ ที่ไหนละ ชี้หายจริงๆแล้วผมไม่เห็นวิธีอื่นแล้ว ผมตาถั่วก็ขออภัยด้วยนะแต่ว่าผมไม่เห็นแล้วอ่ะ ต้อง sacrifice จริงใช่ไหมเนี่ย Jesus อ่ะ let's see let's try it
What the actual fuck is wrong with you?
Sorry, I was out of line to be so angry.
มันไม่มีทางเลือกครับผมทำอะไรไม่ได้ แล้วปัญหาคือ stamina คือแบบ บล็อก stamina คือไม่โหลดลงมาเลยอะ น้อยมากอะ stamina ไม่มาเลยอะ ผมว่าเรามีปัญหาใหญ่ละปัญหาใหญ่ต่อมาคือ stamina เนี่ยจะหมด มันจะไม่ทันนะ มันจะเยอะไม่พอครับผม โอ้ย
Maybe try not to fuck up this time?
Sorry, I thought I could handle that.
บักหาเอ้ย <laughs> นี่มันเลวร้ายมากเลยเราอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า stamina ไม่มี บล็อก stamina มันไม่ใกล้อะมันไม่แบบเอื้อเฟื้อแบบติดกันเลยอะแย่มากแย่มากเลย มันไม่ติดกันด้วยซ้ำอะ stamina พวกเนี้ย ไม่ติดกันเลย ทำไงอะ ทำไงดี พระเจ้าช่วย ก็คือผมต้องจับอย่างเงี้ยแล้วว่าเปลี่ยนคู่ไปเปลี่ยนคู่มาอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้อะ เพราะผม fuck up รอบนี้แบบเต็มเปี่ยมเลย เราพลาดจริงอะต้องยอมรับเราพลาดจริงโอ้ได้นี่หว่า มันจะทัน ไหม
I think I'm ready to rejoin you now.
มันได้แล้วแต่ปัญหาคือมันจะทันหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่ง ปัญหาคือเราเหลืออีก4 move ทำไงดี <laughs> ทำไงดีเนี่ย เหลืออีก4 move อ๋อ คือต้องบอกแล้วว่าไอ้ปัญหาเมื่อกี้คือเรามันแย่มากอะมันทำให้เราเสียเวลาไปแบบโดยใช้เหตุเลยคือเสียเวลาต้องแบบต้องยอมสละคนนู้นสละคนนี้แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นพังหมดเลย รอบนี้อาจจะพลาดอะเรา fuck up เลยแต่ไงก็ตามอะยังไง part นี้ต้องมี1ปีกอะผมไม่ยอมแน่ๆผมบอกเลย มันจะมายอมแพ้อย่างนี้ไม่ได้ นะ
I
โอ้โห
don't understand.
โอ้แต่ combo <laughs> คือยังไงมันก็ล้มเหลวเพราะงั้นเอาไป ยังไงก็แพ้เยอะนะโอ้ขอโทษสาวๆผมพลาดจริงๆนะไม่ได้เดี๋ยวผมขอกลับไปก่อน ขอแก้ตัวใหม่ก่อนขอแก้มันต้องไม่ตกแบบนี้นะโอเคผมจะซื้อของใหม่ ผมจะเตรียมพร้อม รอบนี้ผมต้องพร้อมมากกว่านี้เดี๋ยว เราต้องเตรียมรับมือให้มากกว่านี้ ถูกไหม โอเค น่าจะประมาณนี้เนาะ นะไม่มีอะไรให้ซื้อละ
Cakey.
ผมอยากหาให้เจออะ โอเคได้ ขอแก้ตัวใหม่ผมไม่ยอมแน่เดี๋ยวไอ้รอบแรกผมต้องไปตัดทิ้งเยอะ <laughs> ยาวเลย <laughs> ผมไม่อยากให้มันสี่ไวเกินไปเดี๋ยว มันจะเหมือนเมื่อกี้อ่ะ ผมว่าปัญหาเมื่อกี้ที่เราพลาดคือเราโลภมากเกินไป นะอยากจับคู่สี่ไวเกินแล้วมันนั่นอ่ะ แล้วไอ้ stamina เราไม่พร้อม เราก็เลย นั่นเลย destroy อ๋อ remove มันมี consume กับอันนี้มัน consume ผมว่าผมรู้แล้วผมทำอะไรพลาด ผมใส่อันนี้ไงเพราะไอ้รอบเมื่อกี้ผมใส่ consume ก็มันคือกินมันไม่ใช่ remove นะมันก็งั้นมันก็ทำให้ upset เลยใช่ป่ะ จีสัตว์ ผมเข้าใจผมพลาดอะไรเมื่อกี้ ไม่น่าเลย น่าจะได้นะน่าจะทำอะไรเป็นอย่างได้กับตรงนี้
You don't know what this means to me.
โอเค
Maybe I do need my inhaler.
ทีนี้ก็ เราต้องการอันนี้ก่อน ต้องการเติม stamina นิดนึง นะ ทีนี้ก็จะได้ยัดตรงนี้ไป2 stamina บึ้ม โอเค
Oh no, sorry.
ผมจะไม่กดอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยน ผมรู้ ผมใส่มาเพื่ออะไรไม่รู้ใส่มาทำลายตัวเองนะ บ้าจริง stamina จะหมด แย่ละ
Thanks, I guess.
โอ้ได้ โอเค ไม่เร็วนะ
I'm just gonna, like, lay around for a minute.
โอ้ใช่ มัน 4 แต่โอเคอย่างน้อยก็น่าจะโอเคผมเชื่อว่าเรายังได้อยู่ เพิ่ม stamina นิดนึง เทียนิด ตรงนี้ไหม
I'm ready to, like, keep going or whatever.
ต้องบูมแล้ว
Maybe I do need my inhaler.
ยังไม่บูมเลย ไม่บูม มันไม่บูม ทำไงถึงจะบูม ทำไงถึงจะบูมไม่รู้แต่อีก300แต้มอีก300แต้มได้ปุ๊บเราจบเลยเราล้างแค้นได้แล้วเมื่อกี้ ผมบอกแล้ววันพานี้คือเป็นพาที่ยากมากสำหรับผม อยู่ดีผม fuck up ขึ้นมาแล้วก็แบบ นั่นแหละ ชีวิตเปลี่ยนเลย ขยับผิดอันเดียว ไม่ได้ขยับผิดดิใส่ของขวัญผิดอันเดียว ชีวิตเปลี่ยน ผมจะไม่ใส่ อันนี้แล้วนะ จีสัตทางเลือกแต้มก็ไม่มีมากนะ เอาไงดี นี่เหรอ โอเคได้กระดิ่งละ5มูสุดท้ายนะ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะชนะได้ ดูทรงแล้ว อีก50แต้มนะโอเคจบ โอ้ my god หลังจากเราทำพลาดไปรอบหนึ่งนะครับรอบนี้แก้ตัวได้สำเร็จนะ
You got any ideas on how we can get back at our stupid parents yet? Mm-hmm.
คุณมีไอเดียที่จะโต้กับพ่อแม่โง่ของเราหรือยัง
In mind.
ฉันมีไอเดียหนึ่งในหัวนะ
Very naughty idea.
มันดูเป็นไอเดียที่แบบ naughty มากเลยนะ very very naughty โอเค
Yeah. Yeah. Uh-huh. Oh, God.
Oh god Oh my god โอเค
Yeah.
<sighs> กว่าสำเร็จ เหนื่อยใจทีเดียวนะ
<laughs> My parents would literally kill me if they knew
พ่อแม่ฉันต้องฆ่าฉันแน่ๆ
I like just met.
ถ้าเกิดรู้ว่าฉันเพิ่งกำลังทรีซัมกับคนที่ฉันเพิ่งเจอนะ โอเค อ่ะปีที่16ได้แล้วนะผม ทีนี้เอาไงดี จริงๆผมได้อีกคู่หนึ่งแต่ว่า ลองดูกันว่า ได้อีกคู่หนึ่งขอเป็นแคนเดกับพอลลี่กัน
Wait a second.
ฮะ
Candace? Little Candy from down the street, is that you?
โอ้เขารู้จักกันเหรอ
Am I supposed to know you?
เคยได้ยิน ฮะ
It's Polly, remember?
ฉันรู้จักเธอด้วยเหรอ พอลลี่ไงจำได้ไหม
You when you were little.
ฉันเคยดูแลเธอตอนที่เธอเป็นเด็กอ่ะ
No kidding. That's really you?
อ่ะ
Wow.
อ๋อ
Really, really different now.
โอ้พอลลี่เหรอคุณเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเนี่ย
You certainly blossomed. I'm in love with this pink aesthetic you got going on.
อืม
I can't believe I'm running into you like this. What are you doing with yourself these days? I'm a stripper.
ฉันเป็นนักเต้นเปลื้องผ้า
A stripper? Heavens!
เต้น
My little Candy's so fast.
นักเต้น เปลื้องผ้าเหรอ พระเจ้า แคนดี้เธอโตไวมากเลยเนี่ย คือพอลลี่ก็เคยดูแล แคนเดสตอนยังเป็นเด็กอยู่นะ มีความสัมพันธ์นะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ slow learner ไป ไม่ต้องว้าวอะซื้อแดนเซอร์ไป
You got these.
ไม่ต้องว้าวว้าวไปเยอะ fashion designer no no consume all sexuality สีแดง
The little old I didn't even have to ask.
โอเค
Oh, I like you.
บวก1 move บวก affection บวก10เดี๋ยวผมหาก่อนมี 10% passion ไหม นี่ไงมีอยู่ แต่อาจจะอิ่มนะ หรือเขาอิ่มอย่างนะ แต่ลองดูก่อน โอเค อันนี้เดี๋ยวอันไหนใครเขียว เขียวทั้งคู่ โอเค
Oh, how'd you discover my weakness?
อ่ะ 30นั่น อ่ะ อันนี้คือ if Polly become upset she drains 4 sentiment from boy dead อ๋อ อันนี้ไอ้สองที่ว่านี่ก็คือถ้า upset งั้นก็อยากให้ upset แล้วกันนะ ลองดู ให้ผมทำใจก่อน <laughs> ผมจะทำพลาดดีกว่านะ ลองดูก่อน Well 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 consume operation convert all broken heart to random convert all broken heart น่าจะดี น่าดีกว่า โอ้ เป็นเร็วนี่ โอ้ ไม่ได้ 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 ไม่งั้นคอมโบจะเสียช่วยไม่ได้ อ่ะเอาอันนี้แหละ
Good heavens.
แจ้อันนี้ต่อ ใช่ป่ะ น่าจะได้นะ
Hooray!
โอเค ทีนี้ก็ sentiment ไม่มี sentiment ชิดเก็บ stamina ไปก่อนกันเดี๋ยวเราเก็บแล้ว save ไว้ก่อน เก็บเป็น save ไว้ดีกว่าผมไม่อยากให้มันนั่นไป เดี๋ยวพอจะหา stamina มันไม่มีแล้ว เราจะมีปัญหา เหมือนเราเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน
You're scoring major points here.
สวย เพิ่มอีก2 move สวยมาก2 move ฟรี Consumer First Edition
You're good.
โอเคเราดองนี้ก่อนนะ เราต้องดองไอ้นั่นไว้ รอให้ Broken Heart หลุดมาเรื่อยๆก่อน เราค่อยเล่นงานเทียวเลย ทีนี้เหลือ12 move ตอนนี้ไม่ทำพลาดแต่ว่าเราอาจต้องการอะไรที่มันมากกว่านี้ นี่ไง Position
Oh, I thank you.
โอเค Yes.
Oh my.
Oh my god man. Oh my god. อีก1,200อีก1,200 Oh my. Oh my, this is gonna be good, right? 8โอเค น่าจะลูกคาดโดนไอ้งี้ลูกคาดแน่ๆบึ้ม
Lovely.
โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึงน่าจะลูกคาดลูกคาดโอเค อะไรก็ได้เนาะอีก7มูฟอะไรก็ผ่านอยู่แล้วอันนี้นะโอเคอู้ไม่เร็วถือว่าใช้ได้นะครับ
Good job. I'd give you a gold star and a smiley face.
ใช้ได้ใช้ได้เลย ก็วันนี้เราพลาดไปรอบหนึ่งนะเราเก็บได้อีก 2 คู่
Can I tell you a secret, Pog?
นะครับ แต่ยังไม่ได้ปีกนะ
You better spill the tea, sister.
เอ้ยได้แล้ววันนี้ได้มาปีกหนึ่ง
I had the most
เฮ้ยได้
biggestest crush on you when you used to babysit me.
ปีกหนึ่ง เพราะงั้นตอนนี้เหลือ อีก8 ปีกนะ
You did not.
8
Did you really? Mm-hmm. I used to wish you'd come into my room and give me a big old kiss on the lips.
ฉันบอ กว่าฉันจะมาห้อง ฉัน แล้วก็จูบให้ดื่มด่ำไปเลยนะ
Really? Well, Maybe if you behave yourself, I'll just have to reward
ถ้าเกิดเธอทำตัวดีๆฉันอาจจะให้รางวัลเธอก็ได้นะ ก็เดี๋ยวรางวัลนั้นจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปตามกันต่อ part หน้านะผมเพราะว่าเนี่ย นี่ครับมีคู่นี้มาแล้วนะผม ก็ part หน้าผมจะทำคู่นี้ต่อเลยนะผมเพราะว่าเราต้องเล่นเกมแล้วนะเราเหลืออีกนางฟ้าอีกปีนางฟ้าอีก8 ปี นะผมก็ได้ไปด่านบอสแล้วนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย